สวัสดีครับ พบกับผมนะครับสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้แล้วครับท่านนะครับ ช่วงรถสวยนะครับรถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะครับ ผมมีรถยอดนิยมกระบะยอดฮิตอีกหนึ่งคันครับ ก่อนจะไปรับชมพี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปออกมาให้ชมอีกนะครับอ่ะวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้าตัว Isuzu X Series นะครับ ตัว 1.9 นะครับพี่คันนี้ปี 2020 นะครับ โอ้โห โคตรใหม่ ไมล์น้อยครับ ไมล์อยู่ที่ 1,000 เฮ้ย 17,000 โลเท่านั้นนะครับ ก็ตัวใหม่ครับพี่ โคตรสวย X Series เป็นยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เป็นไง ก็โฉมหน้าครับ ตามฉบับ X Series ครับพี่ โคตรหล่อนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ครับ เป็นเหมือนแผลเป็นให้ นี่นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ มี LED นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่าง มาพร้อมไฟเลี้ยวครับ สเกิร์ตด้านหน้าและรอบคันให้นะครับ มีสติกเกอร์ ตรงกลางนะครับ ตรงฝากระโปรงให้ตามแบบฉบับของ X Series นะครับ แล้วก็มีโลโก้สีแดงแบบนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่คันนี้ ใครชอบคันนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถกันหน่อยพี่ จะมีโลโก้ X นะครับ ตรงนี้นะ เป็นแบบฉบับของเขาเลยนะครับ ด้านล่างครับแม็กอลอยโรงงานพี่นะครับ มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่โคตรสวย หนวดกุ้งยังเหลือนะครับ ดอกยางเหลือเต็มๆใช้งานยาวๆนะครับ ปี 2020 ครับผม กระจกมองข้างครับพี่ เป็นสีดำเข้ากับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้นะ มือจับด้านข้างครับ สีเดียวกันเหมือนกัน แต่ว่าจะมีที่กันรอยให้นะครับของ D-Max ตรงนี้นะครับ เป็นกระบะแคป X Series นะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อยครับ ผมชอบ X Series ตัวนี้นะครับโฉมแป้งๆโฉมของเขานะครับ ก็โคตรสวยไฟท้ายโคตรงามมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้พร้อม โลโก้ของ Isuzu นะครับ D-Max ตรงนี้นะครับ โอเคนะ มาดูด้านในตัวรถกันหน่อยครับพี่ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ มาเลยอ่ะ X Series ตรงนี้นะครับ ด้านในของเขานะฮะจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าจะมีโลโก้ X นะครับ ตรงนี้เป็นแบบฉบับของ X Series เท่านั้นนะครับ จะมีเบาะผ้านะครับ แล้วมีโลโก้ตรงนี้เป็นสีดำตัดกับแดงนะครับ สวยงามนะ หน้าข้างหลังเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ สวยนะ มีปูพื้นพรมให้เรียบร้อยนะครับ นอกหน้าจอ LED ครับ มีกล้องส่องมองหลังให้ด้วย เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 โลเท่านั้น นี่ฟังเสียงหน่อย โอ้โห ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับพวงมาลัย multifunction แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ หน้าจอ LED มีกล้องมองหลังให้ด้วย นะ ก็จะมีหัวเกียร์เปลี่ยนมาให้นะครับ ยาวๆ <laughs> ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนคืนนะครับ X Series นะครับ ก็เนี่ยเกียร์ถอยก็จัดไปนะครับ ก็สวยงามครับพี่ แอร์เย็นเพลงเพราะคอนโซลหน้าโคตรเท่นะครับ รถโคตรสวยนะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยครับว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับ ของเราครับพี่สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะครับจะมีรับประกันบอดี้ให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมล์แน่นอนครับรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับรับประกันรถเดิมนะครับไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนครับรถเต็นท์ของเราเปิดมา14 ปีนะครับพี่เดิมๆครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ mark เดิมๆอาร์คเดิมๆพี่ดูได้เลยครับ ไม่มีการแกะการขันนะดูคานเดิมๆครับ สี mark ยังอยู่ครับไม่มีการแกะแน่นอนนะครับรถสวยแน่นอนครับรับประกันคุณภาพรถคัดเกรดทุกคันนะครับไม่มีแกะไม่มีขันนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับดูดินะฮะอันนี้ก็จิก ดูได้นะครับนิ่มๆนะครับไม่แข็งนะ เดิมๆครับ รับประกันคุณภาพให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไม้รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนถ้ามีย้อมแมวขายนะครับแล้วก็มีดูแลหลังการขายตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีให้เลยคันนี้นะครับอ่ะกับโปรโมชั่นพี่คันนี้ถ้าใครชอบนะครับผมมีโปรโมชั่นตอนนี้จอง 1,000 ครับกับต้นกล้าอีก 10 ต้นช่วยได้ 100,000 บาทนะครับต้นกล้า 10 ต้นแลก 100,000 นะครับต้นกล้ามีอะไรบ้างก็เน้นเป็นต้นมะม่วงต้นสักต้นกัญชานะครับกัญชาแลกดาวพี่เป็นเบี้ยเล็กๆนะครับขอเป็นไม้ยืนต้นแล้วกันครับถ้าไม่มี 3 สิ่งนี้ก็เป็นไม้ยืนต้นครับเป็นเบี้ยเล็กๆนะครับผมจะเป็นร่วมโครงการปลูกป่านะครับเอามา 10 ต้นกับจอง 1,000 บาทใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทนะครับก็ได้ X Series คันนี้ไปในราคา 600,000 กว่านะครับพี่ใครชอบคันนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยสไปซ์นะครับ 095-198-9916 ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ